สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะมาชม ห้า ต้นไม้มงคลนะคะ ซึ่งสามารถปักชำในน้ำได้นะคะ ได้ประโยชน์ทั้งสองต่อเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราใช้ต้นอะไรบ้างนะคะต้นแรกของเรานั่นก็คือต้นนางกวักนั่นเองนะคะ อันนี้นางกวักก็เป็นต้นไม้มงคลนะคะ กวักทรัพย์เรียกโชคนั่นเองนะคะ ก็เป็นต้นไม้ซึ่งมีความสวยงามนะคะ มีใบเป็นรูปหัวใจเนาะ วันนี้เราเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเองนะคะ เราก็เลยเอา เขาเอาเป็นคล้ายๆมีเง่าเนาะ เราก็เลยเอามาชำไว้ในน้ำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวก็ต้องคอยเปลี่ยนน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นที่มีความสวยงามอีกต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีอีกกิ่งหนึ่งนะคะ ที่เราไปปักไว้อีกในขวดหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้นต่อมานั่นก็คือต้นกวักมรกตนะคะ กวักมรกตก็เป็นไม้มงคลกวักทรัพย์เรียกโชคเหมือนกันนั่นเองนะคะเนาะ เป็นมงคลทางด้านการเงินนะคะ กระถางนี้นะคะ ขวดนี้เราได้ทำการปักชำไว้นะคะ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะคะ ช่วงนี้ก็เขาก็เริ่มออกรากแล้วนะคะ ออกรากแล้ว แล้วก็ต้นต่อมานั่นก็คือเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ซึ่งเป็นต้นไม้ซึ่งมีความสวยงามอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็เป็นต้นไม้มงคลอีกเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้เพื่อนก็ให้มานะคะ ก็มีรากแล้วนะคะ เราก็เลยเอาราก เอาทั้งต้นเขาเนี่ยนะคะ พร้อม พร้อมกับรากของเขามาปักชำนะคะ แล้วก็มีต้นมหาเฮงนะคะ ซึ่งเราปักชำไว้รอวันที่ให้เขาออกรากนะคะ แล้วก็ต้นสุดท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นลิ้นมังกรนะคะ นี่ลิ้นมังกรจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ซึ่งต้นเขาจะไม่ใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้มงคลอีกเช่นกันนะคะเพื่อนๆ เราสามารถใช้อุปกรณ์ที่มีในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขวดแก้วหรือว่ากระถางเก๋ๆนะคะ ในการที่จะมาทำการปักชำต้นไม้ของเรานะคะ ไม้มงคลของเราเนาะ เรามีต้นอะไรเราก็ลองเอามาปักชำในน้ำดูนะคะ เขาสามารถที่จะขยายพันธุ์นะคะ เป็นการเหมือนกับว่าให้รากเขาออกก่อนที่เราจะลงไปปลูกที่ดินนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งเนาะ การปักชำในน้ำก็เป็นการขยายพันธุ์อีกชนิดหนึ่งนะคะ อีกแบบหนึ่ง แล้วก็ได้ความเก๋ความสวยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีภาชนะสวยๆ แก้วสวยๆนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้เขาออกรากเนาะ เขาก็จะโชว์รากอยู่ในขวดนะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็มีความสวยงามเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็เขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มความสวย เพิ่มความสดชื่นให้กับบ้านของเราเนาะ สามารถยกไปตกแต่งตรงไหนของบ้านก็ได้นะคะเนาะ ก็เป็นการเพิ่มความสวยงามอีกนั่นเอง ก็มาส่งต่อเรื่องราวดีๆเท่านี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะคะ การปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งก็เหมือนกับการได้เพิ่มออกซิเจนให้กับโลกใบนี้นั่นเองนะคะ ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มีให้กัน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้โชคดีมีความสุขนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ